ซื้ออันเล่นซื้ออันเล่นน่าขายได้เดี๋ยวจะรวม
เพราะถ้าไอซ์เขาอ่านหมดแล้วก็ไม่นั่นแล้ว ถ้าไม่ขายก็ไปแวะห้องสมุดที่ต่อ
คุณโจคุณดูขาย ของตกเลยดูก่อน
อีก69 วันให้ลูกกลับมาเหรอ ตอนแรกจะตอบว่ารู้นะพวกมึงคิดอะไรกัน
แล้วมี message ไปบอกลูกว่าไงโอเค
กำลังจะบอกว่าตกลงมีใครไปบ้างไม่เป็นไร
บอก30,000ตกวันละ1,000 กว่าบาทดีกว่าอยู่บ้านลูกขอให้ออกไปจากบ้านไป18 วันก็โอเคแล้ว
ไม่เป็นไรอย่าคิดมาก ทำอย่างกับแม่ถามไปแล้วเขาจะลดราคาให้ก็ไม่ใช่
หาลูกหาเงินส่งลูกไปอิตาลีดีกว่า ได้ไปสเปนดีกว่า
พี่ผมว่าพี่ควรจะหาประเทศที่มัน พวกผมแบบสามารถเก็บตังค์ได้สักประเทศหนึ่งก่อนนะที่
ก็นี่ไงสเปนแล้ว
แล้วสเปนน่าไป
เป็นแบบว่าใกล้
กูซื้อบ้าน
นะ
ๆค่าตั๋วเท่าไหร่แล้ว
เลยอยู่ แล้วมึงก็ไปวิ่งหนีวัวกระทิงอะไรเงี้ยตามนั้นน่ะ
อุ้ยยุงเยอะนะเนี่ย แต่พี่คิดว่าอะไรรู้ป่ะ ถ้าไอซ์ไปเรียน ที่สเปนนะพี่จะไปเปิดร้านของเมย์ไว้ที่นู่น
เดี๋ยวกูเอาของมึงไปขายนะ
จะได้จัดไป
ที่ไหนพูดถึงที่ไหน
ที่สเปน
สเปน เออเดี๋ยววันนี้กูถามอาจารย์กูก่อนนะว่ากูจะไปตั้งรกรากอยู่สเปนทำไงบ้าง อย่างแรกกูควรจะมีเมียเป็นคนสเปนก่อน
เออนั่นแหละอย่างแรก
ใช่ ใช่
แล้วอย่างที่สองพี่ควรจะหาเพื่อน ไปเป็นเพื่อนคุย
หรือจะไปอยู่วังเขมร
ไม่เป็นไรอย่าคิดมาก ภาษาไทยพิมพ์ยังไงวะเนี่ย เอออันเนี้ยมันเป็นแบบ pattern ใหม่หูพิมพ์ยาก มันไม่คุ้นละ พรุ่งนี้โอนตัง